สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่ากำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากเลยในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เรื่องของ Tether ครับ บริษัทที่อยู่เบื้องหลัง Stablecoin ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง USDT เนี่ย ดูเหมือนว่ากำลังมี movement ครั้งใหญ่เลย
อืม ใช่ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ มีสัญญาณค่อนข้างชัดเลยว่า Tether กำลังวางแผนจะบุกตลาดสหรัฐอเมริกา
โอ้โห ตลาดใหญ่เลยนะคะนั่น
ใช่ครับ ตลาดสำคัญมากจริง ๆ ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาสำรวจแผนนี้กันให้ลึกขึ้นอีกนิดหนึ่งว่าจริง ๆ แล้ว Tether เขาจะทำอะไรกันแน่ทำไมต้องตอนนี้
อืม
แล้วก็ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือการดึงตัวคนที่เคยทำงานในทำเนียบขาวเข้ามา อันนี้แหละครับ มันมีความหมายเชิงกลยุทธ์ยังไง เดี๋ยวเรามาค่อย ๆ แกะกัน
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า Tether กับ USDT นี่คือเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ของตลาดคริปโตทั่วโลกเลยนะคะ ปริมาณการใช้มหาศาลจริงๆ
ครับผม
แก้ที่บริษัทใหญ่อย่าง Tether เนี่ย แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะเจาะตลาดสหรัฐมากขึ้น แล้วก็มีการเตรียมออก stablecoin ตัวใหม่เฉพาะทางเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอนค่ะ มันสะท้อนถึงการปรับยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลย แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมการแข่งขัน การกำกับดูแล stablecoin ในสหรัฐได้เลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่แกนหลักก่อนเลยดีไหมครับ เรื่องการเตรียมเปิดตัว stablecoin ตัวใหม่เนี่ย ที่มีข่าวว่าจะใช้ชื่อ USAT
USAT นะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลย้ำมาเลยว่านี่คือการเคลื่อนไหวเพื่อบุกตลาดอเมริกาโดยตรงเลย ตรงนี้แหละครับที่น่าคิดทำไมต้องสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมาเลยล่ะครับ
อืม ทำไมไม่ใช้ USDT ที่มีอยู่แล้วที่คนรู้จักเยอะแยะ มันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังเหรอคะ
ครับ คือการตัดสินใจสร้าง USAT ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับสำหรับตลาดสหรัฐโดยเฉพาะเลย แทนที่จะไปปรับ USDT เดิมเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกสุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบนะครับ
อ๋อกฎระเบียบ ใช่ค่ะ อย่างที่เรารู้กันว่าสหรัฐตอนนี้กำลังเข้มงวดเรื่องนี้มาก กำลังพิจารณากำลังร่างกฎเกณฑ์สำหรับ Stablecoin กันอยู่เลย มีความพยายามจะสร้างกรอบที่ชัดเจนขึ้น การสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมาเลยแบบ USAT เนี่ย มันอาจจะเหมือนเป็นการออกแบบโครงสร้างตั้งแต่ต้นให้มันสอดคล้องกับแนวโน้ม หรือข้อกำหนดที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีกว่าค่ะ
หมายถึงว่าออกแบบให้ตรงสเปคของอเมริกาตั้งแต่แรกเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นเลย อย่างเช่นเรื่องความโปร่งใสของสินทรัพย์ค้ำประกัน หรือกลไกการตรวจสอบที่หน่วยงานกำกับดูแลในสหรัฐเขายอมรับได้อะไรแบบนี้ ลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้าจะไปปรับแก้โครงสร้าง USDT เดิมเนี่ย โอ้โห มันใหญ่มากเลยนะคะ ใช้งานทั่วโลก
ใช่ครับ มันคงซับซ้อนน่าดู
ใช่ค่ะ การปรับให้เข้ากับกฎเฉพาะของสหรัฐอาจจะยุ่งยากซับซ้อนมากๆ การสร้าง USDT ขึ้นมาใหม่ เหมือนทำ Product Tailor-made เลย
Tailor-made สำหรับตลาดนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ อาจจะง่ายกว่าในทางปฏิบัติ แล้วก็ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดๆ ไปยังหน่วยงานกำกับดูแลด้วยว่าแบบ เออ Tether พร้อมนะ ที่จะเข้ามาเล่นในกติกาของสหรัฐ
เข้าใจครับ เป็นการออกแบบใหม่ให้ตรงสเปคตั้งแต่แรก เป็นมุมที่น่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องชื่อล่ะครับ USAAT เนี่ย การใส่ USA เข้าไปเลย มันมีความหมายมากกว่าแค่บอกว่านี่สำหรับตลาดอเมริกาหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ ชื่อ USAAT นี่ดิฉันว่าไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ หรือแค่บอกตำแหน่งทางภูมิศาสตร์เฉยๆนะคะ มันเป็นการสร้างแบรนด์แล้วก็สื่อสารเชิงกลยุทธ์แบบชัดเจนเลย การมี USA ในชื่อเนี่ย มันช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกับสหรัฐอเมริกา
อ๋อ ให้รู้สึกเป็นพวกเดียวกันหน่อย
กำกับดูแล หรือแม้แต่สถาบันการเงินในสหรัฐ อาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นหรือเปิดรับมากขึ้น เมื่อเทียบกับ USDT ที่มันดูอินเตอร์กว่า นอกจากนี้ก็ยังอาจจะเป็นการส่งสัญญาณแบบอ้อมๆ เกี่ยวกับสินทรัพย์ที่หนุนหลังเหรียญนี้ด้วยนะคะว่าอาจจะเน้นสินทรัพย์ที่อยู่ในสหรัฐ หรืออยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสหรัฐมากขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ความโปร่งใสตามที่หน่วยงานเขาต้องการนะคะ
แต่บางคนอาจจะมองว่าแค่เปลี่ยนชื่อหรือสร้างเหรียญใหม่ มันจะพอเหรอครับที่จะสร้างความไว้วางใจได้จริง
ค่ะ ก็เป็นไปได้ค่ะ
ๆ โดยเฉพาะถ้าดูจากประวัติที่ผ่านมาของ Tether ที่เคยมีคำถามเรื่องความโปร่งใสของเงินสำรองอยู่เรื่อยๆ เนี่ย การเคลื่อนไหวครั้งนี้มันจะลบภาพเดิมๆได้จริงแค่ไหนครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วก็เป็นความท้าทายสำคัญของ Tether เลยจริง ๆ การออก USAT แล้วก็ใช้ชื่อนี้เนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่นะคะ มันต้องตามมาด้วยการกระทำที่พิสูจน์ให้เห็นจริง ๆ ว่าโปร่งใสปฏิบัติตามกฎอย่างจริงจัง
ต้องมีภาคปฏิบัติด้วย
ใช่ค่ะ เช่น การเปิดเผยข้อมูลสินทรัพย์ค้ำประกันที่ชัดเจน ตรวจสอบได้โดยบุคคลที่ 3 ที่น่าเชื่อถือตามมาตรฐานที่สหรัฐยอมรับ หรือการมีกลไกบริหารความเสี่ยงที่รัดกุม ชื่อ USAT กับเหรียญใหม่เนี่ย มันเหมือนเป็นประตูบานแรกเฉยๆค่ะ
แค่เปิดประตู
ใช่ค่ะ เปิดโอกาสให้ Tether ได้พิสูจน์ตัวเองในบริบทใหม่ของตลาดสหรัฐ แต่จะสำเร็จไหมก็ขึ้นอยู่กับการกระทำหลังจากนี้มากกว่าแค่ชื่อหรือการเปิดตัวค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นสัญญาณเริ่มต้น แต่ต้องตามด้วยการปฏิบัติที่จับต้องได้จริง ๆ ทีนี้มาถึงอีกประเด็นที่ผมว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย แล้วอาจจะเชื่อมกับเรื่องความน่าเชื่อถือนี้ด้วย
ค่ะ ประเด็นไหนคะ
คือการดึงตัวบุคคลสำคัญระดับอดีตเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาว เข้ามาคุมทัพโครงการ USAT นี้เลยนะครับคำว่าคุมทัพนี่มันฟังดูจริงจังมาก
โอ้โห ใช่ค่ะ ฟังดูยิ่งใหญ่
การดึงคนโปรไฟล์ระดับนี้เข้ามา มันเป็นการส่งสัญญาณแบบไหนออกไปครับ มันน่าจะมากกว่าแค่จ้างผู้บริหารเก่งๆ คนหนึ่งหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ การดึงคนที่เคยมีตำแหน่งในทำเนียบขาวมานำโปรเจกต์นี้เนี่ย มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่จ้างผู้บริหารทั่วไปมากๆเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถในการบริหารจัดการนะคะ แต่มันคือการนำสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นเข้ามาด้วย
สินทรัพย์ที่มองไม่เห็น
ค่ะ คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในกลไกการทำงานของภาครัฐในวอชิงตันดีซี พวกกระบวนการทางกฎหมายนโยบายต่างๆ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ เครือข่ายความสัมพันธ์กับคนในหน่วยงานกำกับดูแล แล้วก็ผู้กำหนดนโยบายต่างๆอะค่ะ
อ๋อ connection กับความเข้าใจวงใน
ประมาณนั้นเลยค่ะ คนระดับนี้จะเข้าใจว่าภาษาแบบไหนที่หน่วยงานกำกับดูแลใช้ หรือประเด็นไหนที่เขาเป็นห่วงเป็นพิเศษ การมีคนแบบนี้อยู่ในทีม จะช่วยให้ Tether สามารถวางกลยุทธ์ในการสื่อสารในการปฏิสัมพันธ์กับหน่วยงานพวกนี้ ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เหมือนมีล่ามช่วยแปลระหว่างภาคธุรกิจกับภาครัฐ
ใช่ค่ะค่ะ อาจจะช่วยแปลความต้องการของฝั่งธุรกิจให้ภาครัฐเข้าใจ แล้วก็ในทางกลับกันก็ช่วยให้บริษัทเข้าใจ แล้วก็ปรับตัวตามแนวทางของภาครัฐได้ดีขึ้น มันคือการลงทุนในสิ่งที่เรียกว่า regulatory intelligence อะค่ะ ความเข้าใจเชิงลึกด้านกฎระเบียบและนโยบาย ซึ่งสำคัญมากในตลาดที่เข้มงวดอย่างสหรัฐอะค่ะ
ฟังดูเป็นการเดินหมากที่ฉลาดมากเลยนะครับ ในการพยายามสร้างสะพานเชื่อมกับหน่วยงานกำกับดูแล
ค่ะ ก็ดูเป็นอย่างนั้น
แต่ในอีกมุมหนึ่งล่ะครับ การจ้างคนจากวงในแบบนี้ มันอาจจะถูกมองได้ไหมครับว่าเป็นการพยายามใช้เส้นสาย หรือซื้ออิทธิพลอะไรแบบเนี้ย
อืม
หรืออาจจะถูกมองว่าเป็นแค่เปลือกนอก ถ้าหากปัญหาเรื่องความโปร่งใสเดิมๆมันยังไม่ถูกแก้ที่ต้นตอจริง ๆ มันมีความเสี่ยงตรงนี้ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ มีความเสี่ยงในแง่นั้นอยู่เสมอเลย การจ้างคนระดับสูงจากภาครัฐมาทำงานในเอกชน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่กำลังถูกจับตามองเข้มข้นอย่างคริปโตเนี่ย ย่อมเป็นที่จับตาแล้วก็อาจจะถูกวิจารณ์ได้ง่ายมากๆค่ะ ถ้าการดำเนินการหลังจากนี้มันไม่โปร่งใส หรือไม่สอดคล้องกับสิ่งที่สื่อสารออกไป
กลายเป็นดาบสองคมได้
ใช่เลยค่ะ การมีคนนี้อยู่ในทีมอาจกลายเป็นดาบสองคมได้เลย คือถ้าทำได้ดีก็จะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือได้มาก แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาด หรือดูเหมือนใช้อิทธิพลในทางที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ก็อาจจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียง ทั้งตัวบุคคลเองแล้วก็บริษัทมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปค่ะ แล้วก็นะคะ ความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นกับแค่โปรไฟล์ของคนที่จ้างมาเท่านั้นด้วย
ครับ ยังมีอะไรอีกครับ
มันขึ้นอยู่กับบทบาท อำนาจหน้าที่จริง ๆ แล้วก็การสนับสนุนที่เขาได้รับจากในองค์กรด้วย ว่าจะสามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นได้จริงไหม รวมถึงความสามารถในการทำงานร่วมกับทีมเดิม การปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรของ Tether เองด้วย ปัจจัยพวกนี้แหละค่ะ จะเป็นตัวชี้วัดว่าการลงทุนครั้งนี้มันจะคุ้มค่าไหม
อืม มันเลยเป็นการเดิมพันที่น่าสนใจแล้วก็ต้องติดตามผลกันยาวๆเลยค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่มาพร้อมกันเลย งั้นถ้าเราลองมองภาพรวมทั้งหมดนะคะ ทั้งการเตรียมเปิดตัว USUST แล้วก็การดึงอดีตเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวมานำทัพเนี่ย เราพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ทั้งหมดนี้มันหมายความว่าไงในภาพใหญ่สำหรับ Tether แล้วก็วงการคริปโตในสหรัฐคะ
ครับ ถ้ามองในภาพรวมนะครับ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ว่า Tether เอาจริงเอาจังกับตลาดสหรัฐอเมริกามากๆ เขาไม่ได้แค่ต้องการเข้ามาขายของนะครับ แต่ต้องการเข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในระบบนิเวศทางการเงินของสหรัฐเลย โดยพยายามปรับตัวให้เข้ากับความคาดหวังกฎระเบียบของที่นั่นมากขึ้น
มากกว่าแค่ขายของ แต่คือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบเลย ใช่ค่ะ การเปิดตัว USAT ควบคู่ไปกับการจ้างคนระดับสูงจากทำเนียบขาวเนี่ย มันเป็นกลยุทธ์สองขาที่ส่งเสริมกัน ขาหนึ่งคือผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเฉพาะ อีกขาคือคนที่จะมาช่วยนำทาง ช่วยสร้างความสัมพันธ์ แล้วความเคลื่อนไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะสหรัฐกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยในการกำหนดกฎเกณฑ์ stablecoin
ใช่ครับกำลังถกเถียงกันหนักเลย
มีการถกเถียงกันกว้างขวางมากถึงบทบาทความเสี่ยงของ stablecoin ต่อระบบการเงิน การที่ Tether กระโดดเข้ามาในสนามนี้เต็มตัวในช่วงนี้พอดีเนี่ย ก็เลยเป็นการแสดงความเชื่อมั่นว่า stablecoin มันมีอนาคตในสหรัฐนะ แล้วเขาก็ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตนั้น แม้ว่าจะต้องเจอการตรวจสอบที่เข้มข้นก็ตาม
แล้วในแง่การแข่งขันล่ะครับ ตลาด stablecoin ในสหรัฐก็มีเจ้าใหญ่อย่าง USDC ของ Circle อยู่แล้วนี่ครับ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างได้รับการยอมรับเรื่องความโปร่งใส มีพันธมิตรแข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ USDC นี่แข็งมาก
การเข้ามาของ USAT นี่จะเข้ามาแข่งยังไงครับ แล้วมีโอกาสความท้าทายอะไรบ้างครับ
นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ การแข่งขันในตลาด stablecoin สหรัฐนี่คือดุเดือดมาก USDC ถือเป็นคู่แข่งโดยตรงที่แข็งแกร่งจริง ๆ ค่ะ ภาพลักษณ์ดีเรื่องกฎระเบียบ ความโปร่งใส มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสถาบันการเงิน หน่วยงานกำกับดูแลหลายแห่งด้วย การที่ USAT จะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดเนี่ย ก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
แล้วโอกาสของ USAT อยู่ตรงไหนครับ
โอกาสของ USAT อาจจะอยู่ที่การใช้ประโยชน์จาก network แล้วก็สภาพคล่องเดิมของ Tether ที่มีอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาสามารถสร้างความเชื่อมั่นเรื่องความโปร่งใส เรื่องการปฏิบัติตามกฎของสหรัฐได้สำเร็จจริง ๆ นะคะ USAT ก็อาจจะกลายเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนในสหรัฐที่ต้องการ stablecoin ที่ผูกกับดอลลาร์โดยตรง แล้วก็อาจจะเจาะตลาดในกลุ่มผู้ใช้งานที่ USDT เดิมยังเข้าไม่ถึงในสหรัฐได้ด้วยค่ะ
อ๋อ กลุ่มที่ยังเข้าไม่ถึง
ใช่ค่ะ ส่วนความท้าทายนี่ก็มีเยอะมาก นอกจากแข่งกับ USDC แล้ว ก็ยังมีเรื่องความเชื่อมั่นที่ต้องสร้างใหม่อย่างที่เราคุยกันไป
ครับ
การรับมือกับกฎระเบียบที่อาจจะเปลี่ยนไปเข้มงวดขึ้นในอนาคต ความเสี่ยงจากการตรวจสอบของหน่วยงานต่างๆ แรงกดดันจากสังคมเรื่องความโปร่งใสอีก นอกจากนี้ก็อาจจะมีผู้เล่นรายใหม่อื่นๆ อีกนะคะ เช่นพวกธนาคารดั้งเดิมที่อาจจะออกมาทำ stablecoin ของตัวเอง
ก็เป็นไปได้
หรือแม้แต่ความเป็นไปได้ของดอลลาร์ดิจิทัลหรือ CBDC ในระยะยาวอีก ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ Tether ต้องคิดในการวางแผนสำหรับ USAT ค่ะ
โห ภาพรวมชัดเจนมากครับ มีทั้งโอกาสที่น่าสนใจแล้วก็ความท้าทายที่หนักหน่วงรออยู่เลย ถือเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่จริง ๆ ของ Tether นะครับ
ใช่ค่ะ ใหญ่มาก
เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมอีกครั้งก่อนจะปิดท้ายกันผมขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะครับ 1 คือการที่ Tether กำลังเตรียมการจริงจังมากเพื่อเปิดตัว Stablecoin ใหม่ชื่อ USAT โดยมีเป้าหมายหลักคือตลาดสหรัฐเลย
ค่ะ
2 คือกลยุทธ์สำคัญในการดึงตัวอดีตเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเข้ามาเป็นหัวหอก ขับเคลื่อนโครงการนี้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนำทางเรื่องกฎระเบียบ
อือฮึ
และ 3 คือทั้งหมดนี้สะท้อนความพยายามครั้งใหญ่ของ Tether ในการปรับตัวแล้วก็เข้ามาเป็นผู้เล่นหลักในระบบนิเวศ Stablecoin ของสหรัฐท่ามกลางการแข่งขัน และกฎระเบียบที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ และจากประเด็นทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ลองไปพิจารณากันต่อ
ครับ น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
เราทราบดีว่าที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่าง Tether กับหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ มีการตรวจสอบ มีข้อกังขาต่าง
ครับ มีเรื่องมีราวกันมาพอสมควร
ๆ ใช่ค่ะ คำถามคือ การที่ Tether ตัดสินใจครั้งใหญ่แบบนี้ ด้วยการนำคนที่มีประสบการณ์ตรงจากศูนย์กลางอำนาจอย่างทำเนียบขาว เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมบริหาร US USDC เนี่ย มันจะมีศักยภาพพอที่จะเปลี่ยนเกม หรือพลิกโฉมความสัมพันธ์ระหว่างบริษัท กับหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐจากเดิมที่อาจจะตึงๆกันอยู่ ให้กลายเป็นไปในทางที่ร่วมมือกันมากขึ้น หรืออย่างน้อยก็เข้าใจกันมากขึ้นได้หรือเปล่า
เป็นไปได้ไหมที่จะเปลี่ยนจากคู่ขัดแย้งเป็นคู่สนทนา
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ ผลกระทบระลอกคลื่นหรือ ripple effect ที่จะตามมาต่ออุตสาหกรรมคริปโตโดยรวมในสหรัฐ ซึ่งเป็นตลาดที่โอ้โหมีอิทธิพลต่อทิศทางโลกมากๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไป นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ไม่ใช่แค่สำหรับ Tether นะคะ แต่อาจจะสำหรับภาพรวมของ Stablecoin และคริปโตในสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ
น่าติดตามมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับมุมมองและข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ